กูว่ากูมาผิดเวอร์ชั่นว่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Honkai StarRail but in Roblox yeah <laughs> Honkai StarRail but in Roblox เนาะ กูควรจะทำยังไงกับไอเกมเหี้ยนี่ดีวะ เอาล่ะซึ่งมันเป็นเกมแนว Simulator ก็คือการที่มึงกด อ๋อ ก็จะเหมือนอารมณ์เหมือนนี่ใช่ไหมต่อยต่อย แล้วเราจะได้ของมาแล้วก็มาซื้อตัวละครเหรอ สุ่มตัวละครไหมนะเขาเรียกไงดี ต่อยต่อย ฟึบฟึบฟึบต่อยจนได้ stack เยอะๆเหรอ อารมณ์เหมือน Anime Fighting Simulator เลยฮะ แต่ว่าจะเป็น Honkai StarRail เอาล่ะ พูดง่ายๆก็คือแนว Simulator แบบนี้ แดกเวลาชีวิตคุณแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงฮะ เอาล่ะ เสร็จแล้วก็ต่อยอันนี้ต่อ เอาล่ะ150แล้วเราก็มาสุ่ม อันนี้จะเป็นเหมือนอุปกรณ์สวมใส่เหรอ โอ้โห เปิดทีค้างที ไอ้เหี้ย เดี๋ยว ได้หมวกโง่ๆมาหมวก 39.5% เดี๋ยวนะ กูก็ไม่ได้ปรับภาพสวยอะไรอะไรอลังการขนาดนั้น นี่คือสาเหตุนะฮะทำไมกูเล่น Honkai StarRail หรือ Genshin Impact ในคอมไม่ได้ ไอ้เหี้ยแค่แบบเกมที่คล้ายๆกันกูยังกระตุกเลย ไอ้เหี้ยชีวิตมันน่าเศร้าอัปเดต setting อยู่เนาะจะมี power text ก็จะปิดไป music ก็ปิดไป เพราะกูก็ไม่ได้เปิดเพลงอยู่แล้วเนาะเราก็จะมีเพลงประกอบของเรานั่นก็คือ ใช่ฮะ เพลงนี้แหละ โอเคก็ช่างมันแล้วกันนะมี character จะเป็น ป้อมป้อม มาสที่7 Sparkle Blade แล้วก็ Black Swan เอ้ยตัวเอาจริง Sparkle น่ารักนะที่เขาทำอ่ะ เอาละเราจะไปอย่างรวดเร็วและทันใจ เดี๋ยวนะ เราควรทำอะไรต่อไปดีอ๋อเราใช่แล้วเราก็ควรใส่โค้ดเลยแหละไอ้เหี้ยเรื่องบาร์ใส่โค้ดเลยว่าแต่โค้ดใส่ตรงไหนนะ อ๋อ รู้แล้วใส่ตรงนี้ โค้ดแรกครับผม Release ปิ้ง1เครดิต potion ความสามารถของ potion นั่นก็คืออย่างละหนึ่งใช่ไหมจะ double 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 และ double โอเค มึงไม่ต้องพูดไอสัตว์ เดี๋ยวนะ you got demon potion อ๋อ อันนี้มันกำลังเขียนอยู่ โอเค มันก็จะ double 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 แล้วไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก ก็คูณสองแค่ 30 นาทีเท่านั้น โอเค ไปกันต่อโค้ดที่2 StarRail ได้ 4,000 Star Stellar Jade เนาะ ก็คือไอ้แร่ขาวๆ ซึ่งความสามารถในการเอาไปทำเหี้ยอะไรได้นั้น กูไม่รู้ว่าทำเหี้ยอะไรได้ rebirth หรือเปล่า Rebirth ใช้ 2,000 power ก็คือการที่เราต่อยก็คือไอสายฟ้าโง่ๆเนี่ยเนาะโอเค แล้วไอแร่ขาวนี่ทำอะไรได้ Relic เหรอ Relic ไม่เกี่ยว Equip อันนี้ Equip แล้ว Active Climb ยังไม่ได้อะไรเลย Rebirth ก็ไม่ใช่ก็เมื่อกี้กูก็พูดไปอยู่ว่าไม่ใช่มึงก็ยังจะนอ ว่าแต่เดี๋ยวนะมึงมี Classic Obby ให้กูด้วยเหรอ สุดยอดไปเลยเกมเฮียนี่ มี free potion climb อ่ะเดี๋ยวเราเดินไป กูว่ามึงต้อง join group ใช่ไหมอ้าวไม่ต้องจอย โอเค Server Boss ว้าว แล้วก็จะมี teleport โอ้โห ไอ้เหี้ยแบบโคตรใหญ่ เดี๋ยวจริงจังวัยรุ่น โอ้โหว้าว guys ก็ออกมาไอพวกมอนอะไรพวกนี้มันก็จะออกมาแนวแบบเหลี่ยมๆแบบเป็นสี่เหลี่ยมเนาะมึงไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรกันมากหรอกก็เกมเหี้ยนี่มันเป็นอะไรอะ Roblox เออฉะนั้นมึงไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรมากว่าแม่งทำไมเป็นอะไรดังงี้เนาะโอเค มี Golden Relic Golden Relic ก็คือทำให้มันเป็นสีทองเหรอ ใช่ใช่ใช่ทำให้เป็นสีทอง แล้วก็จะมี Climb Potion อ่ะเก็บมาอีก เอาล่ะระหว่างนี้เราต่อยตัวนี้ไปก่อนละกันเนาะเราก็จะได้ potion มา โอเคมีอีกโค้ดหนึ่งครับผม เดี๋ยวระหว่างต่อยตัวนี้ก็จะบอกโค้ดต่อไปด้วยเลยละกันแต่ขอต่อยให้แตกก่อนละกันนะซึบซึบซื่อเออซื่อเออซื่อได้มา250ต่อยต่อยต่อยปอมปอมปอมต่อ โค้ดต่อไปครับผม1K like ได้1,000 Stellar Jewel อีกแล้ว ซึ่ง Stellar Jewel เนี่ย อันนี้กูไม่แน่ใจเอาไปทำอะไรได้เนาะ character ใช้หรือเปล่า ใช่ไหมเกี่ยวไหมเกี่ยวกับตัว character ใช้เหรอ Transform ยังไงอะ Transform ไม่ได้อะไร ได้ใจเปล่า เฮ้ย <laughs> กลายร่างเป็นปอมปอม เอาเลยปอมปอมลูก เราไม่รู้มันกันเลยปอมปอม ต่อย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  ต่อไปครับผมเดี๋ยวนะ หรือว่ามันอ๋อเฮียกูโดนลัดต่อไปใช้โอ้โหเฮีย50,000กลับกลับกลับปอมปอมเอ้ยกลับลูกกลับกลับกลับ กลับไปซื้อ Relic Chest ก่อน เราได้อย่างน้อย อีกอันหนึ่งเปิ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 งได้หมวกโง่ๆอีกอันหนึ่งมันใส่ได้กี่อันกันเชียว เปิงเปิงหมวกโง่ๆควย เอาล่ะ inventory ไม่ achievement ไม่ ใส่ตรงไหนนะ อ๋อใส่ relic เออโอเค สามารถใส่ได้สูงสุดก็คือ3อันเนาะอันไหนๆก็ไหนๆมึงก็น่าจะให้ของดีกูหน่อยใช่ไหมกูรู้ว่ามึงต้องให้ของดีกูแหละเปิงเออโอเคก็ดีกว่าเมื่อกี้ relic มา equip base ไป ต่อยลูกต่อยต่อยต่อยรู้สึกเราจะสามารถ rebirth ได้ซึ่ง rebirth นั้นเราใช้Multiple ก็คือได้สายฟ้าคูณ2เปลี่ยนจาก Novice เป็น Adept Attack Release ก็จาก 15 เป็น 18 ก็ถือว่าโอเคนะ ไปเลยป๊อปป๊อปต่อยไปลูกต่อยต่อยลูกต่อย โอ้โห กูตายห่าก่อนคนนี้เฮีย Unlock more Honkai StarRail Character หรือเปล่า ใช่ไหมเกี่ยวไหมเกี่ยวไหมเอ้ย นี่ไง อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เราสามารถ unlock ได้ เอ้ย ตัวกูอยู่แล้ว Sparkle ไอ้เหี้ย ไปเลย เจ้าหนู Sparkle ฟึบเอาล่ะ เราสามารถกลายร่างเป็น Sparkle ได้แล้วใช่ไหมเพราะเรา unlock มาแล้ว เรา transform ได้ แล้วก็ add ไปเลย rerun ก่อน อ้าวเฮ้ย ไม่เห็นกลายร่างเป็น Sparkle เลยแป๊บนึง เรียบร้อย เราได้แม่หนู Sparkle มาแล้ว แล้วเราก็กลายเป็น Sparkle น้อยไอ้เหี้ยรู้สึกน่ารักมากดู มันน่ารักมากเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเขาทำออกมาได้ดีมากนะ Sparkle อ่ะ กูเด็กดีเกิน เอาล่ะ เอาจริงมันก็สวยสวยหมดแหละ แต่ว่ากูอวยตัวเหี้ยนี่เป็นพิเศษเฉยเอาล่ะ เดี๋ยวลองด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกไปดูซิ ลองตีอ่ะคุณตัวนี้ดู ใครทักมาวะแป๊บนึง ตีตีตีอุ้ย ค่อนข้างเร็ว Sparkle ค่อนข้างเร็ว ก็แงอยู่แล้ว ตัวอวยกูเอง
1 hour later.
เอาล่ะ เราได้ time skip มาอยู่ๆก็มาโลก2เลย ไม่ มันคือ ประตูที่2หรือเรียกง่ายๆ ก็คือ world 2มันช่างต่างชั้นกันมากเลยเนาะ คือมึงไม่มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จากตรงนี้แสนไม่500,000นะ มึงมาละ2 ล้าน <laughs> มันเหนื่อยใจมากเลยนะ มึงมา2 ล้านเลยอ่ะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะ มันก็ฟาร์มค่อนข้างเร็วแหละ เออ มันก็ฟาร์มค่อนข้างเร็ว เอาจริงตัวกูสามารถไปฟาร์มอยู่ตรงนี้ได้ เออ ฟาร์มอยู่ตรง6 ล้านได้แล้ว เออ นี่ฟาร์มตรงนี้ได้ ชิลชิลปึ้ง เอาล่ะ แล้วก็มีอันนี้ครับผม Increase Damage ก็คือเราสามารถเพิ่ม damage ของแต่ละตัวที่เราชอบได้ ซึ่งมาใช้ไอแร่เฮียนี่นี่เอง กูเข้าใจแล้วว่า หาจากไหนอะไรยังไง ซึ่งวิธีหาไอแร่ไอ้นั่นก็คือต้องเล่นไอ้นั่นเนาะ เออ แล้วก็มีอันนี้ใช้เพื่อ โอ้โห ทำไอ้ตรงนี้ได้อีก สุดยอด ซึ่งสิ่งที่กูต้องการนั่นก็คือบวก1 team member เอาล่ะ เราต้องการบวก1 team member ซึ่งนั่นแหละปัญหาครับผม บวก1 team member ใช้อย่างน้อย 2,900 ก็ตีเป็น 3,000 แล้วกันนะ แล้วมันจะหาเพิ่มได้จากไหนกันนะ นอกจากโค้ดโคโคเลีย บอสชื่อสุดตึง อารมณ์เหมือนบอสใน Saber Simulator เลยฮะ ไม่น่าใช่เนาะ เอาล่ะ เราก็จะมาตีตีอุ้ยมันตีเราละหลบก่อนหลบก่อน เราก็จะตีไปมันก็จะตีเราเนาะ เอาล่ะ ซึ่งเราจะมาดูกันเราจะฆ่ามันได้หรือเปล่า ไม่ มันฆ่าไม่ได้อยู่แล้ว น่าจะเป็นบอสแนวแบบ ฆ่าไม่ตายหรอก อารมณ์เหมือน Anime Dimension ที่จะมีเวลาจำกัดเนาะให้ฆ่า แต่ไอตัวนี้คือมันถือว่าตีมันเรียกว่าตีไหม เรียกว่า เกิดเร็วกว่า Anime Dimension เกือบโดนมีดอ่ะฮะอันนั้นคือกูแตกเลยเหรอ เดี๋ยวนะ กูแตกเลยเหรอ อันนั้นนะว่ากูแตกเลยเหรอเพื่อน แหมไอ้ก็ รีบจังเลยรีบแตกจังเลยเรา เออหลบก่อนหลบก่อน เอาล่ะ อันดับ2ก็มันมีคนสู้แค่2คนอะเนาะ เอาล่ะ แล้วก็มาให้เรามาตรงนี้ครับผม ทางซ้าย มันจะให้เราสะสม damage ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเราจะได้ของรางวัล ซึ่งตอนนี้เราเพิ่ง160 ล้าน ก็ถ้า250 ล้านปุ๊บเราจะได้เป็น ไอ2,000เป็นเหรียญนี้2,000ถือว่าโอเคนะ เหรียญมันดูไม่หายากเพราะมัน reset ทุกๆ1วันโอเคมันถือไม่ได้หายากขนาดนั้นนะ ไป เราก็ไปเพิ่มความสามารถต่อเพราะ rebirth ครั้งต่อไป4ล้านก็ยาวไปเนาะ ครั้งต่อไปกูการันตีค่าและได้ของรางวัลแน่นอน ไม่ใช่ของรางวัลต้องพูดให้ถูก ค่าได้ไอ้นี่แน่นอน เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ภารกิจไอของคริสตัลอะ รู้สึกเหมือนว่าเมื่อกี้กูจะเห็น obby นี่ไง กูคิด ไม่คิดไปเอง กูเห็น obby ฉันเข้าไปเลย obby จะได้อะไรเอ่ย กูอยากรู้จังเลย กูตัวตึง obby ด้วย ฉะนั้นมา ตึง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 อ้าว คิดแค่นี้ obby แค่นี้จะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอ อ๋อ มันให้กระโดดน้ำแข็งไอ้เหี้ย อ๋อวูบวูบเพิ่งด่าสามวูบแล้ว คิดว่า obby แค่นี้ทำอะไรได้ฉันได้กันเหรอ กระโดดใจกลมๆได้เปรียบกว่า โอเค สวยชิลจัด ใช้เวลา6นาที15วินาที ค่อนข้างโอเคนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย StarRail Simulator โอเค เรากลับได้ ถือว่าค่อนข้างเร็ว ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว ใช้เวลา2ชั่วโมง เอ้ย cooldown 2ชั่วโมง โอเค เราได้อะไรมา Inventory ได้มาเยอะอยู่เนาะ Achievement อ๋อได้เล่นมา1ชั่วโมง กูเล่นมา1ชั่วโมงแล้วเหรอคลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวนะกูดูว่าแม่งไม่นี่เลยนะ Multiple Power รู้สึกเหมือนเล่นไปแค่แป๊บเดียว เอ้า1ชั่วโมงแล้วเหรอวะ เอาละมาสุ่มหน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตรงนี้ยังไม่ค่อยได้สุ่มได้ Secret Prize หรือ Super Jackpot เลยฮะ ใช่ไหม โอเคไม่ได้ เศร้าจัง <laughs> ไม่ได้เศร้าจัง แต่เราได้ไอ้นี่มา 2,900 เลยนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้า 2,900 นี้กูสามารถไอ้นี่ได้ไหม มันยัง not enough เหรอ เศร้าอ่ะ แล้ว 2,900 ซื้ออะไรได้มั่ง ซื้อ Fast Open ได้ ซื้อคูณ2เครดิตได้ เครดิตกับเพิ่ม Elite กูอยากได้ตัวละครเพิ่มแต่ตัวละครแม่งบวก 50% ฉะนั้นจะเอาอันนี้ดีไหมอ่ะ คูณ2คูณ2เหรอ มันจะเร็วขึ้นก็จริงแหละ แต่ว่ามันสำหรับกูมันไม่ค่อยโอเคอ่ะ ฉะนั้นขอฟาร์มต่อไปแล้วกันเนาะ ก็โอเคประมาณนี้ผมสำหรับเกมนี้ถือว่า map แม่งค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเลยสวยแบบสวยไอ้เหี้ยปี 2024 แม่งมีแต่อะไรสวยๆเลยเหรอวะแบบกูเห็นอะไรๆแม่งก็สวยไปหมดเลยอ่ะ คือ map แต่ละ map แม่งสวยหมดเลยในปีนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกูบอกทันไหมนะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายนะครับฟู่ฟาร์มต่อละกู ถ้าอยากให้กูเล่นเกมนี้ต่อ คนดูขอ1,000ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไปละ